พร้อมยัง กราบสวัสดี วันนี้เรามาอยู่ที่ร้านกะเพราเป็ดเชฟเบิ้ม วันนี้เราก็ได้นั่งอยู่กับเชฟเบิ้มตัวเป็นๆวันนี้เชฟรังสรรค์อาหารอะไรมาให้เรากินบ้างครับ
มีปลาแรด ราดพริก
โดนแหว่งไปหน่อยนึงชิมไปแล้ว
แล้วก็ ปลาหมึกยัดไส้นึ่งมะนาว นะ แล้วก็เมนูที่ กินแบบเหมือนออเดิร์ฟอันนี้จะเป็น หมูยอผัดกะเพราออกรสหวานนิดๆนะ
ร้อนนิด
แล้วก็ ที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือปลาดุกฟู น้ำจิ้มเลิศรสจาก
จากคุณป้า
เชฟสาวของผม
อ๋อเชฟสาว
<laughs> กำลัง
เชฟสาวของผม
เตรียมกับข้าวอยู่เลย
แล้วที่นี่เมนูหลักของเชฟคืออะไร
ปลาคังลวกจิ้มกับต้มยำปลาคังสุดยอด
อ๋อเมนูเด็ดของที่นี่
ที่นี่ เป็นเมนูเด็ดของที่นี่ และที่ลืมไม่ได้คือโลโก้ของเขาคือกะเพราเป็ด กะเพราเป็ดของเรามีสูตรดั้งเดิม เป็นสูตรที่คิด จากไอเดียของผมเองว่าคิดว่าเป็ดเนี่ย จะทำอะไรกินให้อร่อย
อือฮึ
แล้วเป็นเมนูที่ว่าผัดกะเพราผมคิดว่าไม่มีที่ไหนที่จะทำเหมือนผม
ที่ไหน
มันเป็นเด็ดอยู่ที่ว่า คนจะชอบหรือไม่ชอบอยู่ที่หน่อไม้ดอง มันจะออกกลิ่นหอม ชวนกินมาก แต่ถ้าคนเขาไม่ชอบไม่เป็นไรเราไม่ใส่ก็ได้
แล้วที่ได้เชฟเบิ้มนี่คือได้มาจากไหน
เบิ้มคือชื่อผมเอง
อ๋อแล้วเชฟได้มาจาก
เชฟคือผมเป็นเชฟอยู่ที่ประเทศนอก
อ๋อ
ผมไปได้การฝึกฝนจากประเทศ กาตาร์4 ปี
อ๋อ 4 ปี
แล้วประสบการณ์ของตัวเอง18 ปีจาก หาดป่าตอง
อ๋อเชฟไปอยู่หาดป่าตองมา
หาดป่าตอง ทำงานโรงแรมมามีประสบการณ์จากโรงแรมมีประสบการณ์จากร้านอาหารของตัวเอง แล้วก็ได้ประสบการณ์จากประเทศนอก ก็ได้มีโอกาสที่ได้มาเปิดร้านข้างๆทาง เนี่ย ที่ว่าเราจะได้มีอะไรไอเดียที่ว่าอะไรออกมานำเสนอให้กับคน พื้นล่างๆได้ทานว่า โรงแรมฉันก็ ฉันเห็นโรงแรมมันทำแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่คุณมาที่นี่คุณจะได้กินแบบสไตล์แบบโรงแรมก็ได้หรือสไตล์แบบร้านอาหารที่หรูๆเขาขายราคาสูงๆแต่คุณไม่ได้กินราคาแบบโลๆอย่างเงี้ย
อ่า
ผมคิดว่า ข้างทางทั่วไปไม่มีทาน
โอเค ทุกคนคงอยากจะทราบราคากันดีแล้วว่า
ใช่ไหม
ราคาของเชฟที่นี่เริ่มต้น
เท่าไหร่
ราคาที่นี่
ที่เท่าไหร่ เริ่มต้นเลย
เริ่มต้นตั้งแต่30 บาท
standard 30 บาทไปยันสูงสุด
30บาท standard เลย
สูงสุดของเชฟคือเท่าไหร่ที่นี่
สูงสุดคือ220
220อาหารที่นี่
อ่า
ก็ถือว่าไม่แพงนะครับสำหรับที่เราไปชิมมาแต่ละสถานที่แต่วันนี้เชฟรังสรรค์เรามาให้4อย่าง
ครับ
เราก็ลองชิมกันอย่างละนิดอย่างละหน่อยก็
อ่า
ถือว่ารสชาติใช้ได้ครับ ถ้าใครอยากจะมาได้เส้นทางไหนครับเชฟ
ได้ครับ มาที่ตลาดมีโชคมีชัย
ตลาดมีโชคมีชัย
สะพานขาว เทพกุญชร32หรือโทรมาก็ได้
เบิร์ด
0901150487 เปิดเว็บดูได้ร้านกะเพราเป็ด ลุงกับป้า เข้าไปมีเมนูทุกอย่างที่จะได้นำเสนอให้กับท่านที่จะออเดอร์มาในเฟซออเดอร์มา หรือจะให้ไปเดลิเวอรี่เราก็ยินดี
ส่งตรงถึงบ้านด้วย
ได้
แล้วร้านเชฟเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงเนี่ย
11 โมง ถึง 3 ทุ่มครึ่ง
อ๋อ11 โมงถึง3 ทุ่มครึ่ง โอเควันนี้เราต้องขอบคุณเชฟเบิ้มมากนะครับที่มาให้ความรู้ของเราในรายการเราวันนี้
ครับขอบคุณมาก ครับ
โอเคครับ
นี่นำเสนอตามสไตล์ของ โรงแรมนะครับ
โอ้
ดูสิครับ
อันนี้คือจากเชฟเบิ้ม
นี่ครับ
แกะสลักอย่างนี้เลยอันนี้อาหารขนาดจานล่างๆแบบ
ล่างๆนะครับ
basic พื้นฐานแล้วดูการแจกจานครับ
ฉบับพื้นฐาน
น่ากินมาก
น่ากิน
โอเค
โอเคครับต้องขอบคุณเชฟเบิ้มมากครับ
ครับ